สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Cubic Parenting School Podcast ที่จะพูดถึงการเลี้ยงดูบุตรหลานในหลากหลายรูปแบบ ตลอดจนถึงการทำความเข้าใจในพฤติกรรมต่างๆของน้องๆนะครับดำเนินรายการโดยผมพี่บูมครับ
ผมโอมครับนักจิตวิทยาของ Cubic Creative ครับ
ครับผมก็สำหรับตัวคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ผมก็คือเรื่องพฤติกรรม
อ่าฮะ
นะครับ ผมก่อนที่จะแบบไปเข้าเรื่องอะไรเนี่ยก็ แบบต้องมีเรื่องที่ต้องถามพี่โอมก่อนเลยว่าคือ
ครับ
เนื่องจาก เจนของน้องๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แบบมีพวกสื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมีบทบาทอย่างมากนะครับผมในชีวิตประจำวันของน้องๆนะครับผมซึ่งในส่วนพวกนี้มันจะทำให้
ครับผม
พฤติกรรมของน้องๆในปัจจุบันเนี่ย มันจะต่างจากเดิมมากหรือเปล่า
อย่างนี้ครับคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าถ้าเอาเฉพาะแค่ตัวน้องอย่างเดียวเลยนะครับคือรูปแบบการเรียนรู้หรือกระบวนการเรียนรู้ของตัวเด็กอะครับ เขาก็จะเหมือนกันแบบนี้มาตลอดคือจะบอกว่าถ้าเทียบรูปแบบการเรียนรู้ของเด็กในยุคนี้ในเจนนี้นะครับเทียบกับเมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วหรือเมื่อ50-60ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ในรูปแบบแบบนี้นะครับแต่ในเรื่องของส่วนของพฤติกรรมนะครับแน่นอนครับว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ย มันก็จะเอื้อกันนะครับว่าพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายกับในอดีต เนาะพฤติกรรมบางอย่างก็อาจจะไม่เหมือนกับในอดีตเลยก็มีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแก่นของพฤติกรรมนั้นๆสาเหตุของพฤติกรรมนั้นๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่าในส่วนพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยในยิ่งในยุคปัจจุบันเนาะมีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลย
ครับ
ด้วยในเรื่องของโควิดที่ผ่านมา
โควิดก็ใช่นะโควิดผ่านมานานแล้วแต่ก็ยังดูแบบมันมีก็ยังมีผลกระทบอะไรหลายๆอย่างนะครับผมจนมาถึงในตอนนี้เลย
ถูกต้องครับคือผมได้พูดคุยกับเพื่อนนักจิตวิทยานะครับแล้วก็ เพื่อนเนี่ยก็ได้พูดให้ฟังว่าในช่วงโควิดนะครับในยุคโควิดเนาะเมื่อประมาณ2-3 ปี 3-4 ปีที่แล้วนะครับก็ สิ่งที่พบเจอนะครับก็คือพัฒนาการของเด็กเนี่ยในแต่ละช่วงวัยในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบพัฒนาการเนี่ยไม่ได้สมวัยอย่างที่ควรจะเป็นขนาดนั้นนะครับยิ่งที่น่าสนใจคือนอกจากเรื่องของพัฒนาการเนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ social skill ต่างๆซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนที่เด็กๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้พัฒนาในส่วนนี้ในช่วงที่เป็นยุคโควิดเพราะอะไรเพราะว่ายุคโควิดเนี่ยทุกอย่างมัน freeze ไปหมดเลย ถูกไหมครับเราถูกขังว่าให้อยู่ในบ้านนะเราถูกบอกว่าไม่ให้เดินทางไปข้างนอกไม่ให้ไปโรงเรียนถูกไหมครับแต่ว่า
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนที่เราอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ลูกของเราโตขึ้นทุกๆวันเขาไม่ได้หยุดโตตามกับที่เราถูกล็อกดาวน์นะครับ
ใช่ แล้วถ้าแบบนี้คือเราควรแบบแก้จากเรื่องไหนก่อนครับผมเพราะว่ามันก็ดู แบบมันก็ดูมีหลายเรื่องให้เราแบบจะต้อง แก้เนาะแบบ
ครับ
อย่างเช่นแบบพวกเรื่องอารมณ์เอยพัฒนาการ
อือฮึ
หรือแบบ แบบพวก social skill อะไรเงี้ยครับผมแบบเราควรจะเริ่ม ปรับจากตรงไหนก่อนครับพี่โอ
โอเคครับคือต้องบอกงี้ครับว่าพอหลังจากยุคโควิดมาแล้วนะครับ พอน้องเขาไม่ได้พัฒนาในส่วนที่เขาควรต้องไปพัฒนาในช่วงเวลานั้นๆในช่วงวัยนั้นๆของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการโละหน้ากระดาษใหม่หมดเลยว่าโหแต่ก่อนเราอาจจะสามารถที่จะเลี้ยงดูเขาในรูปแบบนี้ในช่วงวัยนี้ได้อย่างเหมาะสมนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าอีกอันนึงที่เรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันคือการที่ผู้ปกครองอาจจะต้องปรับรูปแบบการเลี้ยงดู
ครับ
ใช่ครับเพื่ออะไรเพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่เขายังขาดอยู่เพื่อให้ไปเสริมหรือเปิดโอกาสให้เขาได้ฝึกใน skill บางอย่างที่เขายังไม่มีหรือยังไม่มีโอกาสได้ฝึกมัน
ครับ อืม และในส่วนพฤติกรรมเนี่ยเราจะแบบเราพอจะมีจุดสังเกตไหมครับผมซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผู้ปกครองก็น่าจะ ต้องการข้อสรุปในส่วนนี้ครับผมว่าแบบเรามีจุดสังเกตไหมว่าแบบพฤติกรรมไหนที่แบบควรจะต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย
โอเคครับก็ แน่นอนครับว่าผู้ปกครองหลายท่านก็จะกังวลเรื่องของพฤติกรรมของน้องๆนะครับซึ่งพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะต้องปรับปรุงเนี่ยดูกันง่ายๆว่าพฤติกรรมนั้นเนี่ย
ครับ
โดยองค์รวมแล้วนะพฤติกรรมนั้นส่งผลต่อคนในสังคมไหมพฤติกรรมนั้นเป็นพฤติกรรมที่สามารถยอมรับได้ไหมในบริบทของสังคมนะครับอย่างเช่นว่าบางครั้งเนี่ยผมจะชอบยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาที่เขาอยากได้ของสักหนึ่งอย่าง
อืม
เขาลงไปนอนดิ้นกับพื้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่สังคมยอมรับได้ไหม
คิดว่าไม่
นะครับ
รบกวน
มันก็จะเป็นผลกระทบต่อคนอื่นใช่ไหมครับซึ่งแต่ว่าเราอย่ามองว่าเขาอาจจะแบบทำพฤติกรรมที่ไม่ดีโดยที่เขาเลือกนะครับเพราะว่าผมจะมองงี้ครับว่าการที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะสมต่อบริบทนั้นๆเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาแบบตัดสินใจที่ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่ผมมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเหมือน ขาดทักษะในการที่จะสื่อสาร นะครับซึ่งอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ พ่อแม่นะครับต้องพยายามสังเกตว่าพฤติกรรมหรือต้นเหตุของพฤติกรรมนั้นๆที่เขายังเป็นอยู่ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแหละนะครับเป็นพฤติกรรมที่เรามองแล้วว่าโอ้โหมันไม่ควรจะต้องทำแบบนี้นะครับทุบตีข้าวของขว้างทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะพฤติกรรมกลุ่มนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผู้ปกครองต้องดูดีๆคือต้นเหตุพฤติกรรมนั้นคืออะไรล่ะ เหตุก่อนที่จะเกิดพฤติกรรมนี้เป็นยังไง นะครับ
ครับก็คือ งั้นอย่างนี้แต่ละคนก็คือจะ จากที่คิดตามก็คือแต่ละคนนี่คือจะต้องมีวิธีการแบบ เรียกว่าไงดีแบบ วิธีการรับมือที่แตกต่างกันไปถูกต้องไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกเนาะว่าถ้าผู้ปกครองเนี่ยลองสังเกตเนาะว่าสาเหตุพฤติกรรมของเขาคืออะไร
ครับ
อย่างนี้เลยนะครับว่าเรายกตัวอย่างอย่างง่ายๆเขาทำพฤติกรรมหนึ่งอย่าง เพื่อจะเรียกร้องความสนใจ กับเขาทำพฤติกรรมหนึ่งอย่างเพื่อจะสื่อสารว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยเขาไม่ถูกใจเขาไม่ชอบ
ครับ
เนาะสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามองแค่เรื่องของพฤติกรรมเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าโอเคเขางอแง แล้วเราก็จบนะครับแต่เราแก้กันไม่ตรงจุด เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งหลักๆเลยคือเราต้องเริ่มจากในส่วนของการดูว่าพฤติกรรมนั้นๆของเขาเนี่ยมันเหมาะกับเขาไหม นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าโอเคครับ น้องทำพฤติกรรมแบบนี้ผมว่าใช้วิธีการอีกแบบนึงดีกว่า ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงนะครับว่า วิธีการ A อาจจะเหมาะกับครอบครัว A แต่อาจจะไม่เหมาะกับครอบครัว B
มันก็ต้องอยู่ที่บริบทของแต่ละครอบครัวด้วย
ใช่ครับเพราะว่า ต้องบอกงี้ครับว่าวิธีการทางจิตวิทยาหรือเทคนิคในการปรับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสูตรตายตัวมากขนาดนั้น นะครับมันเป็นเรื่องของการเลือกใช้ที่เหมาะสมต่อตัวบุคคลนั้นๆมากที่สุด นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาให้ได้มากที่สุด
โอเคแล้ว ผู้ปกครองควรจะเริ่มทำอะไรก่อนนะครับในเรื่องของการปรับพฤติกรรมลูกยังไง
โอเคครับก็หลังจากที่ถ้าถามว่าผู้ปกครองควรเริ่มจากอะไรนะครับหลังจากที่เราสังเกตพฤติกรรมเขาแล้วนะครับเราดูแล้วว่าพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเขาคืออะไรนะครับสิ่งต่อมาคือเราต้องหาวิธีการในเรื่องของการปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตัวเขาอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับลองดูว่าวิธีการไหนคือวิธีการที่เหมาะกับลูกของฉันจริงๆเป็นวิธีการที่ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ฉันเห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้ด้วยและตัวลูกเนี่ยก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยต้องเป็นเรื่องของ ในช่วงเด็กนะครับในช่วงวัยเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยเขาจะสามารถเรียนรู้ได้ดีโดยการเรียนรู้ผ่านตัวแบบ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่ผู้ปกครองสามารถเริ่มทำได้เลยก่อนที่จะเป็นเรื่องของการดูพฤติกรรมน้องหรืออะไรก็แล้วแต่คือการทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาการทำเป็นตัวแบบที่ดีให้กับเขา ครับสิ่งนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ต้องบอกว่าเหมือนเขาได้เรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่เขามี role model ว่าเอ๊ะฉันอยากจะทำสิ่งนี้ฉันต้องทำวิธีการแบบไหนฉันอยากจะได้ของสิ่งนี้ ฉันเห็นแล้วว่าเวลาที่คุณพ่อฉันทำอย่างนี้เขาจะทำยังไงเขาจะได้เรียนรู้จากตัวคุณพ่อเองหรือเรียนรู้จากตัวคุณแม่เอง รวมถึงในเรื่องของการใช้เทคนิคในเรื่องการปรับพฤติกรรมต่างๆนะครับคือต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับเทคนิคในการปรับพฤติกรรมเนี่ยมีมากมายนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการเลือกใช้ที่เหมาะสมการเข้าใจถึงหลักการการปรับพฤติกรรมนั้นๆอย่างแท้จริงนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อลูกของเรามากที่สุดนะครับ
ครับก็งั้นจากที่ พี่โอมนะครับผมได้พูดมาใน ตัว EP นี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะสรุปได้ว่าก็คือผู้ปกครองนะครับควรเริ่มจากการสังเกตรูปแบบการเลี้ยงดูของตนเองก่อน
ครับ อือฮึ
นะครับผมเพื่อที่จะดูว่าการเลี้ยงดูของตนเองเนี่ย มันส่งผลอะไรกับน้องๆบ้างนะครับผมในส่วนของพฤติกรรม
ถูกต้องครับ
นะครับผมและก็ต้องคอยศึกษาในการใช้เทคนิคและก็ทำความเข้าใจ ใน รูปแบบนั้นๆ
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะแบบอาจจะได้ช่วยในการปรับพฤติกรรมของบุตรหลานเพื่อให้เกิดผลดีกับบุตรหลานของเราได้มากที่สุด
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการเลือกใช้ คือการปรับพฤติกรรมนะครับแน่นอนว่าพอถึงกระบวนการนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่เราทำกระบวนการนี้มันคือการผ่านในส่วนของการที่เราสังเกตพฤติกรรมแล้วการที่เราวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกเราแล้วว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้เพราะอะไรนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าบางครั้งนะครับวิธีการ A อาจจะเหมาะกับแค่น้องคนแรกถูกไหมครับวิธีการ B อาจจะเหมาะกับแค่ลูกคนที่2วิธีการ C อาจจะเหมาะแค่ลูกคนที่3นะครับเพราะทุกวิธีการอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าสามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับเป็นเรื่องของการเลือกปรับใช้ให้เหมาะกับตัวบุคคลนั้นๆนะครับหรือถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าพฤติกรรมบางอย่างที่ต้องบอกว่าเกินควบคุมมาแล้วนะครับสิ่งที่สามารถทำได้เนี่ยสามารถที่จะไปปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะครับก็จะเป็นผลดีต่อตัวน้องมากที่สุด
ครับ อันนี้ผมขอสอบถามเพิ่มเติมนะครับ <coughs> พวกเกี่ยวกับปัญหาที่เกี่ยวกับพวก social skill ครับผมสามารถแบบสังเกตจากตรงไหนได้บ้างไหมครับผมแบบ ก็ต้องเข้าใจว่าแบบ แบบเขาอาจจะอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะพูดเยอะ
อ่าฮะ
ก็ได้แต่พอแบบเขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาคุยกับเพื่อนยังไง
โอเคก็อย่างนี้ครับเรื่องของ social skill นะครับก็อย่างที่พี่ภูมิพูดแหละเนาะว่าเวลาเขาอยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นสังคมที่เขาเหมือนเกิดมากับสังคมนี้อยู่แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถพูดหรือเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยคือเวลาเขาเผชิญกับสังคมใหม่ๆ เวลาเขาเจอกับเพื่อนใหม่ๆในโรงเรียนเนาะอย่างที่พี่ภูมิบอกเนาะสิ่งแรกผมว่าสิ่งที่ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะสามารถทำได้ก็คืออาจจะต้องเริ่มจากถามคุณครูที่ปรึกษาของเขาเนาะคุณครูประจำชั้นของเขาว่าลูกเราเป็นยังไงบ้างเนาะในวันแรกของการเปิดเทอมหรือตอนที่เขาปรับตอนที่เขาเหมือนย้ายห้อง ปิดเทอมมาแล้วเปิดเทอมมาอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการปรับตัวอันนี้ผมว่าลองเริ่มจากการถามคุณครูก็ได้ในเมื่อเราไม่อยู่ตรงนั้นเนาะเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปเห็นในวันที่เขาเผชิญกับสังคมใหม่ตอนนั้นเนี่ยผมว่าการที่ฟังจากคุณครูก็จะเป็นตัวช่วยได้เหมือนกัน
อืม <coughs> ครับและอันนี้ขอเป็นคำถามส่วนตัว
ครับ
นิดหนึ่งนะครับ ผู้ค่ายเนี่ยสามารถช่วยได้ไหม
อันนี้ครับก็ ต้องบอกว่า อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับว่าในเรื่องของการสังเกตในเรื่อง
ในการ
social skill เนี่ยมันอาจจะต้องดูในเรื่องของการรับมือกับสังคมใหม่ๆด้วยนะครับแล้วพอถ้ามันเป็น setting ค่ายหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องของงานกลุ่มต่างๆอันเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นเรื่องเหมือนกับว่าเขาต้องถูกจับมาอยู่ในสังคมอะไรสักอย่างที่เขาไม่ได้เป็นคนถูกเลือกเองนะครับแล้วเขาจะปรับตัวยังไงเขาจะรับมือกับมันยังไงในครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะเหมือน แค่ดูก่อนว่าเพื่อนเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบไหนในการพูดคุยกัน เนาะวันครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่กล้าพูดคุยก่อนนะครับแต่ในครั้งถัดๆไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีวิธีการมากยิ่งขึ้น จากประสบการณ์ที่เขาเจอมานะครับอย่างที่บอกครับว่า ย้อนกลับมานิดนึงนะครับอย่างที่บอกว่าพอในยุคโควิดเนี่ยมันทำให้น้องๆเนี่ยเขาขาดโอกาสที่จะออกไปเจอสังคมนะครับพอในยุคนี้มันต้องเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องหา ต้องเรียกว่าหา solution ที่จะให้เขาได้มีโอกาสในการสะสมประสบการณ์นะครับในการฝึกเรื่องของ skill ต่างๆที่เขาควรจะต้องมีนะครับผมว่าต้องเริ่มทำได้ตั้งแต่ในยุคนี้แหละนะครับ
อืมครับ งั้น คิว มีค่ายนะครับผม <laughs> ก็ Cubic Creative ตอนนี้นะครับก็มีค่ายเปิดรับสมัครอยู่นะครับผมก็สามารถติดตามนะครับผมได้ในเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับผมโดยที่ในค่ายเนี่ยก็จะมี นักจิตวิทยาของ Cubic Creative อยู่ที่แน่ๆเลยก็คือจะมีนะครับพี่โอมอยู่ในค่ายด้วย
ครับ
นะครับผมซึ่งหน้าที่ก็จะ
จริงๆก็ผมก็ดูแลภาพรวมต่างๆนะครับของในค่ายนะครับว่าเหมือนก็ดูแลน้องๆนะครับว่าเขา รับมือกับปัญหานะครับอันนี้ผมก็จะเป็นคนคอยดูแลเรื่องในส่วนนี้
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับสมมุติว่าแบบ มีผู้ปกครองที่เหมือนกับเหมือนน้องยังไม่ได้ว่างในจังหวะที่แบบค่ายเราจัดอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าได้ดูคลิปนี้ได้เห็นคลิปนี้นะครับก็ สามารถขอคำปรึกษานะครับผมจากนักจิตวิทยาของ Cubic Creative ได้นะครับก็สามารถติดต่อมาในช่องทางติดต่อของ Cubic Creative ได้ในทุกช่องทางเลย นะครับ
ครับผมก็ต้องบอกงี้ครับว่าCubic Creative นะครับก็ ต้องบอกว่าเราให้ความสนใจในเรื่องของด้านจิตวิทยามากมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มจากการเรื่องของให้คำปรึกษาในส่วนของการปรับพฤติกรรมหรือในการให้คำปรึกษาในส่วนของพฤติกรรมน้องๆ
ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับผมก็ ทุกท่านก็สามารถกดติดตามนะครับผมในช่องทางที่รับชมอยู่ได้ในขณะนี้นะครับผมเพื่อคอยรับชมเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับจิตวิทยาและก็การเลี้ยงดูบุตรหลาน ในรูปแบบต่างๆได้เลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ